สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคยนะครับแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว สมองไหลสู่ตะวันออกกลาง เป๊ปรับลีกซาอุทำตลาดนักเตะเปลี่ยน เป๊ปกูดิราผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับอิทธิพลด้านการเงินของประเทศซาอุดิอาระเบีย ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อบรรดาสตาร์ดัง เตรียมสมองไหลย้ายไปเล่นในศึกซาอุดิโปรลีกอีกเพียบริยาดมาเรสมิดฟิลด์ตัวเก่งเรือใบสีฟ้าเพิ่งย้ายไปเล่นกับอันอารีเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่านักเตะได้รับค่าเหนื่อยกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือราว สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ก่อนหน้านี้สตาร์ในพรีเมียร์ลีกหลายรายตบเท้าเดินพาเหรดย้ายไปโกยเงินในถิ่นแดนเศรษฐีน้ำมันอาทิเช่น จอร์แดนเฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูล เอ็นโกโลกองเต้ของเชลซี รูเบนเนเวส วูฟแฮมตันวันเดอร์เลส เอดูอาร์เมนดี้เชลซี และอารองแซงมักซิแมงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด กวาร์ดิโอลาซึ่งต้องการเก็บมาเลสเอาไว้ในถิ่นเอติฮันสเตเดียมแต่ไม่สำเร็จเชื่อว่ายังมีนักเตะดังๆอีกหลายคนที่เตรียมย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับทุกๆคนสโมสร โดยเฉพาะในทวีปยุโรปริยาดมาเลสได้รับข้อเสนอที่น่าเหลือเชื่อ และนั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถพูดว่าอย่าย้ายไปเลย แน่นอนว่าเราอยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไปในช่วง สองถึงสาม เดือนก่อน ตอนที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปที่นั่นแค่คนเดียว ไม่มีใครคิดว่าจะมีนักเตะชั้นยอดมากมาย ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิ ในอนาคตจะมีมากกว่านี้ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าหลายคนหลายสโมสรต้องตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นซาอุดิไม่ใช่แค่ขู่ แต่มันเกิดขึ้นจริง พวกเขาต้องการสร้างลีกให้แข็งแกร่ง และจนถึงตอนนี้พวกเขาเป็นลีกที่สามารถทำสิ่งนี้ได้พรีเมียร์ลีกใช้จ่ายมากกว่าลีกอื่นๆ เพราะมีระบบดีกว่า และลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดก็สูงกว่าซาอุดิลีกผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะยึดหยัดได้นานแค่ไหน แต่นักเตะอยากที่จะขวนขวายประสบการณ์นี้และเล่นในลีกแบบนั้นซาอุดิอาระเบียเปลี่ยนแปลงตลาดนักเตะอย่างแท้จริง นายใหญ่ชาวสเปนิชระบุเอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ